เกลี้ยงแผงเลขสิ้นเกจิดังหลวงปู่ก้านเลขอายุเลขพรรษา หมดยกแผง สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เลขเด็ดเลขดังนะคะสิ้นเกจิดัง ของ อำเภอหัวหินนะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะเลขหลวงปู่ก้านนะคะ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ วัดราชัยตนบรรพต หรือวัดเขาต้นเกดอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะได้มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลครบรอบ2ปีการมรณภาพ ของพระเนกขัมมมุนีหรือหลวงปู่ก้าน ฐิตธัมโมอดีตเจ้าวาดวัดราชัยตนบรรพต อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหัวหิน โดยหลวงปู่ก้านนะคะได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 สิริอายุรวม 100 ปีท่านมีนามเดิมว่าก้าน ด้วงเด่นเกิดเมื่อวันพุธที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2463 ปีวอก อยู่ที่บ้านโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ในสกุลของพ่อเจียมด้วงเด่นแม่กุลด้วงเด่นท่านเป็น บุตรคนกลาง ในจำนวนพี่น้อง3คนนะคะซึ่งชื่อเรียงกัน ว่าใบก้านกิ่งนะคะและก็เป็นบุตรชายในครอบครัวนี้ อุปสมบท ทั้งหมดนะคะ ท่านได้อุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2483 นะคะขณะนั้นอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ โดย บวชที่ วัดถนนสุทธารามจังหวัดอ่างทองนะคะ จากนั้น 4 ปีนะคะ คือปีพ.ศ. 2487 ท่านก็สอบได้นักธรรมเอกนะคะต่อมาวันที่ 24 กันยายน พ.ศ. 2505 นะคะหลวงปู่ก็ได้ขออนุญาตสร้างวัดให้ถูกต้องตามกฎหมายและก็ได้รับพระราชทาน วิสุงคาม มาสีมานะคะเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2515 นะคะโดย เรียกขานอย่างเป็นทางการว่าวัดราชัยตนบรรพตนะคะหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดต้นเกดนะคะ หลวงปู่ก้านนะคะท่านเป็นพระมหาเถระซึ่งดำรงอยู่ในวิถีแห่งพระ สุปฏิปันโนท่านเป็น รัตตัญญูผู้ใดได้ไปกราบสักการะและฟังธรรมท่านจะล้วนแต่ซาบซึ้งใจนะคะ เป็นพระเถระผู้ใหญ่ที่มีเมตตา เป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์เป็นสงฆ์และฆราวาส หลังจาก ที่สร้างวัดเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่ และเป็น ของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปแล้วหลวงปู่ก็ไม่เคยย้ายไปที่วัดอื่นอีกเลยจนกระทั่งมรณภาพนะคะ และแน่นอนนะคะ การ จัดงานบำเพ็ญกุศล ครบรอบ2ปีการมรณภาพของหลวงปู่ก้านนะคะ เหล่าบรรดาคอหวยและก็ลูกศิษย์นะคะ หาซื้อเลขอายุของหลวงปู่กันอย่างคึกคักเลยนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้เลยนะคะ โดยเลขเด็ดที่มาแรงในงวดนี้คือ 100 463 04 แล้วก็ 11 นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ อายุไม่ว่าจะเป็นอายุพรรษาของหลวงปู่ก้านนะคะ เลขพศเกิดของท่านนะคะ ทุกอย่างเกลี้ยงแผงนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ เพราะว่าทุกคนถือว่าเลขมงคลของเกจิชื่อดังจะนำโชคมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ